สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่นะคะธนิดาเจวันนะคะ ตื่นเต้น กระชุ่มกระชวยอันช่วงว่างๆกะเปิดเบิ่งคลิป มื้อนี้เบิ่งคลิปอันท่านประธานแหน่คลิปอันเสี่ยนนท์ คลิป เสี่ยอามนะคลิปดาวนี่คลิปครูไก่คลิป พ่อกานต์ชัยเนาะ อันที่ว่าเพิ่นม่วนโอ้ยเป็นตาม่วนจวดจ๊าด สหา อันจะหารู้ว่าอันเสี่ยนนท์น่ะ เป็นพระเอกชื่อบักโตน <laughs> ชื่อบักโตนว่าซั่นว่าข้อยเบิ่งเทิงเบิ่งเทิงหัว โอ้ยอันเสี่ยอามเนี่ยสุดยอดเนาะเสี่ยอามก็ได้ อืมโอ้ยเฮ็ดให้อีหล่าอยากอยากอันนั้นเด้บัดทีนี้รถแห่ อืมให้รถแห่ นะคะ โอ้ยดีใจค่ะเห็นแล้วดีใจแบบว่า มันมันมันคึกคักมันดีใจไปนำแหมเห็นอัน หลายๆคนหลายๆช่องที่ว่าไปเกาะติดสถานการณ์เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใหญ่ส่งกำลังใจอยู่หม้องเฮ็ดงานนี่ล่ะ นะคะ อันมื้อนี้เห็นอีหล่ามาก็โอ้ยมีแรงหลายเนาะ อันกล่าวถึงอีหล่านี่ก็ได้ได้พ้อตัวจริงสี่เที่ยแล้วเดะจ้ะพ้อตัวจริงสี่เที่ยครั้งแรกนี่ก่อนก่อนที่จะรู้จักอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แต่ก่อนบ่รู้เดะ อันเพิ่นดังมาอันจน จนเพลงอันหอบฝันมาแล้ว ก็ ก็ยังบ่ทันรู้จักเดะเพราะว่าอันแม่ใหญ่ใหม่เป็นคนบ่มักเบิ่งหมอลำแล้วก็บ่ได้ติดตามเว้าเว้าซื่อๆแต่ก่อนเบิ่งซีรีส์เกาหลี นะพออั่นไปประชุมแล้วอั่นมีคุณครูเกษียณผู้หนึ่งคุณครูศรีสวัสดิ์เนาะเอ่ยเพิ่นก็ได้ไปประชุมนำกันบอกใหม่เพลงกำลังดังกำลังมาอีหล่าอุ๋งอิ๋งเสียงดีว่าซั้น เอ้าว่าซั้นติว่าซั้นก็เลยเปิดเบิ่งตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ออกบ่ได้พี่น้อง บัดทีนี้อีหล่าเพิ่นมามีโอกาสมาเล่นปีกายนี้เพิ่นมาเล่นอั่นอยู่หล่มสัก อยู่หล่มสัก ก็เลยชวนแฟนไปเป็นร้อยกิโลพู้นเดะพี่น้อง ไปพ่อพาไปแด่ว่าซั้นอั่นแฟนพาไปแฟนก็ใจดีใจดีแฟนก็บ่เบิ่งหมอลำเดะส่งเราเข้าไปเบิ่งแล้วเพิ่นก็นอนท่าอยู่รถ แฟนนั่นน่ะ อืมเที่ยที่สองนี่ อั่นไปพ้ออีหล่าอยู่ชนแดน ค่ะชนแดน อั่นเทื่อที่สามนี่จะแม่นอยู่อั่น วิเชียรที่ว่าคนไปเบิ่งหลายหลายที่เขาปูเสื่อปูสาดตั้งแต่อั่นแปดโมงเช้านั่นแหม รู้บ่ข้อยไปปูเสื่อตอนใด อันเห็นคลิปแต่ละคนเนาะออกมาเบิ่งช่องพ่อยุทธแด่ ช่องอัน อันเสี่ยนนท์ ช่องสาวน้อย ช่องน้องเบียร์ เพิ่นออกคลิปมาว่าอันเต็มแล้ว สาดเต็มแล้ว โอ๊ย แม่ใหญ่ใหม่ขอเวลาพักเบรกลูกน้องไปทันทีเลยไปปูเสื่อปานนั้น ได้อยู่หน้า อยู่หน้าลำโพงพู้นน่ะ โอ๊ย ม่วนหลายมื้อนั้นอยู่วิเชียรเนาะ ค่ะ ครั้งที่สี่ก็ไปเจออยู่อันนี้ล่ะค่ะ ไอ้วันปิดวง ไปสี่ร้อยกว่ากิโลนั่นเด้พี่น้อง เป็นครั้งแรก แต่ก่อนทุกครั้งที่ไปก็เบิ่งแค่อีหล่าอุ๋งอิ๋งออกแล้วก็กลับบ้าน อีหล่าอุ๋งอิ๋งออก ออกโชว์จบ โชว์อีหล่าแล้วก็ออกกลับบ้าน กลับบ้านเลย มีอันบัดมื้อปิดวงอะล่ะมันไกลไปตั้งสี่ร้อยกิโล ได้เบิ่งสอดแจ้ง พอเบิ่งสอดแจ้งแล้วติดใจเด้พี่น้อง ม่วนม่วน ม่วนหลาย บ่เคยเป็นนอนกลางดินกินกลางทรายเนาะ โอ๊ย สะว่านอนตากอัน อันน้ำค้างน่ะแหมมื้อนั้น โอ๊ย ฟ้าโล่งที่แรกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วเนี่ยมื้อปิดวงนั่นน่ะ ว่าฝนอีตกคักๆล่ะ เอ้า อัศจรรย์ จั่งใดอีหล่าไปปลูกธูปแปนเอิดเติด บ่มีฝนพอเม็ด แจ้งจ่างป่างฮอดเช้ากึกเลย สุดยอด ประทับใจหลายเนาะ เอาจั่งค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ดีใจนำเด้อ อันทีม เจ โอ วัน นะคะ ฝากช่องแม่ใหญ่ใหม่เด้อเด้อจ้า เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดี